พี่พลอย พี่พลอยอิ่มหรือยังคะ พลอยอิ่มไหม อ้าว ในท้องปลาลัน ยายก็กินตัวบัดนี้
เห็นเกิด
กินเจียวไหม กินเจียวไหม
ไม่มีเรา
เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดนะ เจียวมันเผ็ดนะ มากินเลยลูกกินไข่เลย
กินไข่เลย
ไข่เลย อือหืออือหือ อือเก่งจัง เก่งจัง กินเลย มีหอมมีหอมด้วย อย่านะ อย่านะน้องเพชรไม่เอา ถ้าเพชรจะกินก็กินเลยอย่าไปเล่นไม่เอา น้องเพชรติดนิสัยแล้วเนี่ย นั่งลง นั่งลงกินข้าวอ่านั่งดีๆนั่งดีๆกินข้าวอ่ะไม่ต้องเอาไปเล่น ถ้าไม่กินไม่ต้องเล่น ไม่ต้องมาจับเลยถ้าไม่กินอ่ะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเปื้อนเลย พี่ได้ยินเอาทิชชู่ให้ยายหน่อยลูก ชู่บนโต๊ะนะคะ ตลอดเลย ทำไมยังชอบเล่นอ่ะหืม เห็นไหมคะ ขอบคุณค่ะ สีหน้าจะพ้องมาเนี่ย คิดเอ้ยอย่าเอาไปน้ำมันไปท้าบาทเลยบัดนี้ยายบีตีคนนะแม่
กินข้าว
อืมกินผักค่ะ
ใช่ไหม
อืมแซ่บมาก <laughs> กินเยอะๆค่ะถ้าแซ่บมากอ่ะ
เอา
เนาะ
ไม่ใช่มาก
แซ่บมาก หาขนมมาให้พี่ดินกินด้วยไป
พี่จ๋า เอาไปกินไหมจ๊ะ
อืมจะกินไหมจ๊ะ กินขนมไหมจ๊ะ
โบ
กินไก่ไหมจ๊ะ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า โนป๊าป๊านะโนเก็ตอะ
ดูดูดู
โนป๊าป๊า
เหม็น
กินข้าวไหมจ๊ะ
ยิงกัน
เอาเอาไม่โทรศัพท์ยายนะ
เข้า เจ็ดหนึ่ง
โอ้ย โดนเลย น้องเพชรให้หน่อย
ไก่ทุกไก่
ลูกไก่ไข่หมดแล้วน้องเอาไปกินโน่น น้องเพชรจ๋า น้องเอ้ย มัดเลยบัด มัดเลยบัด ว้าย ตีก่อนตีก่อนเล่นทำไมทำไมเล่นอย่างนี้ ฮะ มานี่เลย โอ้โห ยายบีจัดการหน่อย จัดการให้หน่อยยายบี คนเนี้ย
มานี่เลย
เนี่ย จัดการเลย บอกไม่ฟังเนี่ย
มานี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่เลย <laughs> ตีไม่ได้นะคะต้องเป็นนายแต่ตี
นี่ บอกว่าบ่เห็นมากินนี่มาเฮ็ดไข่ยำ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 อืม
ใครวัน
ยำยำยำใส่เลยอ่ะ
แต่แดงจ้า
จ๋า
ไอ้ไรไทย
อะไรนะ
เราคงเป็นงาน
แต่งหน้า
ไม่รู้
หืม